สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นจีน VIP นะคะเช้าบ่ายทุกคนค่ะ วันที่ 8 นะคะ มิถุนายน 2568 ทุกคนวันอาทิตย์ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 7 ก่อนทุกคนเข้าหรือหลุดจีน VIP หลุดหมดนะคะทุกคนวันที่ 7 วันที่ หุ้นนิเคอิ VIP ก็หลุดหมดนะคะทุกคนวันเสาร์ ถ้าวันอาทิตย์อยากตามต่อตามอยากพักพักนะคะสำหรับวันที่ 7 เด่นรอบเช้าจะให้ 2 และ 1 มา 50596 ไม่เก้าไม่ใกล้เลยเลขเด่นประจำวันก็ไม่เข้านะคะมาเข้า 6 รอบบ่าย รอบบ่ายให้ 7 และ 6 มา 0 1 8 8 5 มาเข้า 18 ของรอบเช้านะคะทุกคน เอาแล้วใจเพิ่นสิเป็นไปพี่น้องค้ามือใดก็ได้ เราก็ไม่สามารถทราบได้จริงๆ ว่าท่านจะเข้าหรือท่านจะหลุดเนาะพี่น้อง มาต่อนะคะสำหรับวันที่ 8 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้รอบเช้าจะได้มาอยู่ที่เลข 4 และเลข 3 เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น 4114 4004 4664 4554 4994 4884 3443 3113 3003 3663 3553 3993 นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 1 และ 0 ทุกคน 1441 1331 11 1661 1551 1221 นะคะ 0110 0440 0330 0660 0880 0550 ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เรามาดู คู่ตัวเด่นกัน นะคะ 4310 ค่ะทุกคน 4114 4004 3443 3113 3003 1กับ0รอบบ่าย 1441 1331 0110 0440 0330 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ FC ชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นนะคะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่1กับ6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11 เลข1กับเลข6นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เด่นรอบเช้า4และ3เด่นประจำวัน1และ6เป็น 4114 4664 ติดคู่ตัวเด่น 4114 3 3113 3663 ติดคู่ตัวเด่น 3113 นะคะ1กับ0รอบบ่ายและ1กับ6เป็น 1116 ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน0ค่ะ 0110 0660 ติดคู่ตัวเด่น 0110 นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน ใครชอบแต่ตัวเด่นแต่ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบของ FC นะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน VIP วันที่ 8 มิถุนายน 2568 วันอาทิตย์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคโชคมันๆสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ